สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้ระบบสมการโดยใช้กราฟ นะครับ กราฟข้อแรก สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับหนึ่ง อีกกราฟหนึ่ง หก เอ็กซ์ ลบ สาม y เท่ากับ สิบสอง ค่อยแก้ระบบสมการโดยใช้กราฟขั้นแรกก่อนสร้างกราฟเส้นตรงให้เราจัดรูปใหม่ก่อน เอาเส้นแรกนะครับครูขอเขียนใหม่นะเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งบวก y ตรงนี้ทันไหมครับ ย้ายลบเปลี่ยนเป็นบวก นิยมให้เป็น y เท่ากับ นะครับแล้วก็จัดใหม่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกราฟแรกก่อนเขียนนะครับได้อย่างนี้มาก่อน เส้นแรกนะครับเดี๋ยวเราให้เขียนกราฟมาดูเส้นที่สอง หก เอ็กซ์ เท่ากับสิบสองบวกอะไรครับ สาม y ย้ายจากลบเปลี่ยนเป็น ต่อไปย้ายสองกลับ หก เอ็กซ์ เท่ากับ มีสามมาเกะกาอีกย้ายสามไป สามหารหกได้ สี่ หารทุกตัวค่ะหารนะสามหารหกได้สองสามหารสิบสองได้สี่ เขียนใหม่นะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่แล้วครัวรูปใหม่นี้ไปเขียนกราฟ ทันนะคะอ่าแล้วเราเริ่มเขียนกราฟ อ่ากราฟแรก มาแล้วครับ กราฟแรกนะฮะ ว่าคือไงครับ y เท่ากับอะไรครับที่เราจัดใหม่ y กับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง กราฟที่สองจัดใหม่ ได้ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสี่ถูกไหมครับเมื่อเขียนกราฟแล้วกราฟสองเส้นนี้ตัดกันไหม ไม่ตัดกันชัดเจนข้อนี้ตอบว่า ไม่มีคำตอบในระบบสมการข้อนี้มีคำตอบครับเพราะว่ากราฟสองเส้นนี้ไม่ตัดกันเห็นชัดเจน ครับอ่าต่อไปข้อที่สอง อ่านักเรียนลอกอ่ะ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสามช่วยเขียนนิดนึง อ่ะจัดรูปไปในตัวอะไรครับสมการแรก y นะครับเอา y บวกกันตรงนี้ สามลบ สอง เอ็กซ์ ทำไหมครับ อันที่สองอันนี้นะคะ y บวกไปแล้วคงไว้ หนึ่งลบ x ได้เลยครับสองสมการนี้ที่จัดใหม่นะครับ จัดรูปใหม่เพื่อเขียนกราฟ โอเคนะ อ่าดูกราฟที่ผู้จัดใหม่นะครับ y เท่ากับสามลบสอง x ผู้จัดใหม่จะได้ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะอีกตัวหนึ่งที่ผู้จัดใหม่นะครับ y เท่ากับหนึ่งลบ x จัดใหม่ ข้อนี้ตัดไหม
ตัด
แสดงว่ามีคำตอบไหมมีเราดูคำตอบตอบเท่าไหร่นะครับ
มีคำตอบแล้ว
คำตอบที่จุดตัดคือ x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่งครับนี่ครับชัดเจนครับ x สอง y ลบหนึ่งง่ายไหมพอใช้คอมพิวเตอร์ช่วย x สอง y ลบหนึ่งคำตอบนะครับนี้เดี๋ยวเราก็คำนวณจริงทีนึงใช้กราฟเนี่ยจุดตัดนะ x สอง y ลบหนึ่งที่คำตอบโอเคนะครับอ่าต่อไปข้อไป ข้อที่สามอ่ารอไปก่อนค่ะ ห้า x ลบ สอง y เท่ากับสิบเอ็ด นะครับ อ่ะดูดีนะตัวนี้ก่อนนะครับ หน้า y เป็นเครื่องหมายบวกหรือลบ เออย้ายก่อนครับ ห้า x เหมือนเดิมเท่ากับสิบเอ็ดบวก สอง y เห็นไหมครับตอนนี้สิบเอ็ดมันเกะกะย้ายอีก บวกเปลี่ยนเป็น เท่ากับ สอง y ย้ายสองไปอีก เป็นห้าส่วน สอง x ลบสิบเอ็ด
ส่วนสอง
ทำไหมครับสมการนี้ อันที่สองสบายครับไม่ต้องหาเลยครับ เขาให้มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำต่อใช้ได้เลย โอเคนะหลักการนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูกราฟก่อนนะครับกราฟแรกขอไปตัวนี้ก่อนนะครับกราฟนี้ต่อแล้วค่อยกราฟที่สองนี้นะ นี่กราฟแรกมาแล้วครับแป๊บเดียวตัด <laughs> ไวกว่าครูคิดอีกนะกราฟสอง ตัดมีคำตอบไหมมีเอาลองเช็คดู แป๊บหนึ่งครับยังครับคิดก่อนครับคำตอบจุดตัดคือ x เป็น y เป็น คำตอบคือ x เป็นลบ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสามโอเคครับนี่คือกระบวนการคิดโดยใช้กราฟ วันนี้ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ